ทุกคนแหละ การที่เราเห็นแสง สีเสียงอะไรเนี่ยมันเห็นได้หมด นะเห็นนรกสวรรค์เห็นได้หมด แต่เห็นแล้วสภาวะธรรมเราเป็นยังไงขณะนั้น จิตเราเป็นยังไงเห็นนรกแล้วจิตโอ้โหเมตตาเกิดมาโอ้โหอยากจะเมตตาเขาอยากอะไรเนี่ย เห็นทุกข์เหลือเกินคนเป็นแล้วมันทุกข์เหลือเกินนะ ทุกข์แล้วก็มี ทุกข์แล้วทุกข์อีกทุกข์ถาโถมอย่างเงี้ย นะแต่ว่าใจเราตอนนั้นเป็นยังไงสภาวะธรรมเราตอนนั้นสภาวะจริงๆเป็นยังไง สภาวะในกายในใจเราเนี่ยมันเป็นยังไง ศึกษาที่กายใจนี่นะ ศึกษาที่ใจโดยเฉพาะโดยเฉพาะใจโดยเฉพาะเนี่ย มันเป็นมันเป็นยังไงสภาวะมันเป็นยังไงตอนนั้น ไอ้พวกนั้นเป็นเหตุปัจจัยมันเป็นมายาทั้งหลาย เราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นมายา msr เนี่ยนะ พอเราทำปฏิบัติจริงๆเนี่ย สติ msr ว่างสติ msr ว่างเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของสมาธินะเพราะว่า อย่างหลายๆคน สมาธิเนี่ยส่วนมากจะได้อยู่แล้วเพราะว่า พอเราทำบ่อยๆบ่อยๆเข้าทั้งวันทั้งวันเข้าเนี่ย สติมันเข้าคลอเคลีย อยู่กับจิตใช่ไหมแล้วจิตมันก็เลยนิ่งก็เกิดเป็นสมาธิขึ้นมา เนี่ย พอสมาธิมันนิ่งขึ้นมาเนี่ยบางคนก็จะ มันใช้สมถะในเชิงของ ไปเห็นอะไรเยอะแยะมากมาย เนี่ย msr จะได้ตรงนี้เรื่องของสมาธิ แต่สติเนี่ยหมายถึงว่า msr เดินตลอดอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่า พอเดินเนี่ยก็ไปทางสมาธิส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งมาทางปัญญา อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเรื่องของปัญญาเนี่ยสำคัญ ดังนั้น พลังพุทธคุณจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะ พวกเราทุกคนเนี่ยปิติเยอะแยะมากมายอะไรจะเป็นอะไรยิ่งใหญ่ยังไงก็แล้วแต่ แต่มันอยู่ที่ว่า ขณะที่เราได้รับพลังพุทธคุณไปเนี่ย แล้วสภาวะเราเป็นยังไง ในหัวจิตหัวใจของเราตอนนั้นสภาวะมันเกิดอะไรขึ้นกับเรามัน นี่แหละแล้วปัญญาจะเกิดแวบขึ้นมาเลย มันทันทีเลย ดังนั้น ขอให้พลังพุทธคุณนะ ในวันนี้เนี่ยที่เต็มแล้วก็ล้นเนี่ย เป็น เป็นพลังแห่งพุทธะ ให้เราแจ้งในใจ แจ้งในใจ เป็นพลังงานที่เราสัมผัสได้จริง แต่ว่าภายในเราเป็นยังไง เอาตรงนั้นเอาภายในเอา จิตที่มันบริสุทธิ์จริงๆที่ มันรู้สึกยังไง ตรงนี้แหละเราจะเห็นว่าโอ้มันเป็นอย่างนี้ แล้วทุกคนเนี่ย จะเกิดปัญญา แต่วันนี้ ก็ สองคนนะ
เจ้าค่ะ
ก็น่าจะเพียงพอเพราะว่า เรานะ จะเน้นในเรื่องของสภาวะนั่นแหละ ก็เลย ตอนต้น มาสเตอร์ก็ รวบในเรื่องของ สติสมาธิปัญญาให้ แล้วก็ เชิญขึ้นมาสองคน เพื่อที่เราจะได้ ตัวอย่างที่ดีงาม ตัวอย่างที่ดีเนี่ยสองคนนี้เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับพวกเรา ขอให้พวกเราทุกคนประสบความสำเร็จ ในทางโลก ทางธรรม เอาทางโลกไปก่อน โดยเร็ววันนะเพราะว่าตอนนี้พลังงานเราก็ปล่อยเต็มที่ เอาเอาเอากันให้สุดๆนะให้สุดๆแต่อย่าลืมสภาวะของตัวเองอะไรว่าเป็นยังไง อ่ะวันนี้มาสเตอร์อาจจะพูดแค่นี้ก่อนเนาะอ่ะสวัสดี
เจ้าค่ะ ทุกคนน้อมนอบพร้อมๆกัน น้อมกราบมหาบารมีท่านมาสเตอร์ น้อมนอบขอบคุณทุกๆธรรมธาตุทุกๆอนุภาพล้วนเป็นเหตุปัจจัยให้เราครอบครัวสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม msr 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 นะคะแล้วก็ ร่วมเก็บกุศลนะพร้อมๆกันตอนนี้นะคะ ร่วมมุทิตาจิตนะกับเพื่อนนะพร้อมๆกันตอนนี้นะคะตอนนี้เพื่อนอยู่ทั้งหมดห้าสิบเจ็ดบ้านเนาะ